สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามซาวคนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสินค้าเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp ขับซับนะครับขับซับ สิบห้า นิ้ว แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ สาม ก้อนไว้ สามจุดห้า นิ้วได้สบายๆนะครับนะ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ เอ อี นะครับ แปดแปดหนึ่งศูนย์ นะครับกำลังไฟที่ แปดพัน วัตต์นะครับนะ ตัวนี้นะครับมีหม้อแปลงนะครับหรือว่าเทอรอยนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ สิบ ก้อนนะครับนะ สิบ ตัวนะครับหรือว่า สิบ มัดนั่นเองนะครับนะ แล้วก็มีคาปานะครับ ตัวนี้คาปาทนกระแสไฟที่ก้อนละนะครับ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับเก็บประจุไฟที่ก้อนละ สองพันสองร้อย ฟารัดนะครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ ก้อนนะครับนะแรงๆเลยนะครับนะตัวนี้นะครับนะรับประกันนะครับว่าขับนะครับซับ สิบห้า นิ้วนะครับสามก้อนนะครับแม่เหล็กเส้นผ่าศูนย์กลาง สองร้อยยี่สิบ มิลวอยสามนิ้วสบายๆเลยนะครับลูกค้านะตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามีสินค้าเพียงแค่ สิบ เครื่องเท่านั้นนะครับและราคาที่ผมจะแจ้งเพื่อนๆทุกท่านต่อไปนี้ก็คือราคาเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง สามพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมอ่าไม่ต้องพร้อมดีกว่า สามพันเจ็ดร้อย บาทผมรวมส่งให้เลยนะฮะเก็บเงินปลายทางได้เลยครับใครจะรับนะครับผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับนะเบอร์โทรผมก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด ห้า สี่ สอง หนึ่ง ห้า นะครับนะ แล้วก็มี Facebook ด้วยนะครับ Facebook Fanpage ก็ชื่อตูมตามซาวนะครับนะ ไอ ดี ไลน์ นะครับใครสะดวกติดต่อทาง ไลน์ ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้นะครับนะตัวนี้นะครับย้ำนะครับนะว่าราคาเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับนะขับซับ สิบห้า นิ้วแม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ มิล สาม ก้อนวอย สามจุดห้า นิ้วนะสบายๆนะครับนะรุ่น เอ อี แปดแปดหนึ่งศูนย์ แปดพัน วัตต์นะครับโอเคนะรับทราบทุกคนทุกท่านนะครับนะมีเพียงแค่ สิบ เครื่องเท่านั้นนะครับนะโอเคนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ของตูมตามซาวด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ